เปิดน้ำพุทั้งวันแบบนี้ บอกว่าไม่เสียเงินเลยสักบาทจริงเหรอ ตามมาดูกันเลยจ้า ช่วงฤดูแล้งนะคะ เดือนเมษาแบบนี้ น้ำในบ่อเราก็จะแห้งกันนะคะ น้ำจะมีน้อยนะคะ ฉะนั้นเราอยากจะเก็บกักน้ำ เติมน้ำลงในสระเราก็ต้องไปดูดน้ำมาจากที่อื่นนะคะ เนี่ยนะคะ เราจะมาปล่อยลงในสระบัวเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในรอบๆสระบัวกันจ้า มีสะพานเดินด้วยนะ นี่นะคะ มีสะพานเดินแบบสบายๆ บรรยากาศชิลๆ ช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ย บรรยากาศ ขอบอกเลยนะคะ นี่นะคะ บ่อน้ำพุเล็กๆนะคะ อยู่ในบริเวณสระน้ำของเราเนี่ย เราจะเก็บน้ำนะคะ จะเพิ่มเติมน้ำลงในบ่อให้เราได้มาก ได้มากๆ เพื่อบัวของเราที่ปลูกไว้นะคะ บัวเราจะสวยงามตาม ถ้าน้ำแห้งบัวเราก็จะตายนะคะ นี่นะคะ เราก็เลยใช้น้ำนะคะ ดึงน้ำบาดาลนะคะ มาจากบ่อตรงนู้นนะคะ ดึงน้ำบาดาลมา เราก็จะเดินท่อมานะคะ เราก็จะปล่อยลง ทีนี้การปล่อยลงธรรมดาเนี่ย มันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรมากเนาะ ถ้าเราปล่อยให้เป็นน้ำพุน้ำตกขึ้นแบบนี้นะคะ เราจะเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับปลาที่เราเลี้ยงไว้ในบ่อนะคะ ในสระนี่มีปลามากมายเลยนะคะ เราก็จะเพิ่มออกซิเจน แล้วก็จะได้น้ำตกหรือน้ำพุแบบนี้นะคะ ได้เพิ่มความสวยงาม ได้ยินเสียงน้ำตก จึ๊กจักจึ๊กจักนะคะ เสียงน้ำตกทำให้เรานั่งเพลิดเพลินฟังเสียงน้ำตกเสียงนกร้องนะคะ เพลิดเพลิน นี่นะคะ เป็นธรรมชาติมาก เราจะไม่เสียเงินค่าน้ำที่เราดึงมาเลยสักบาทนะคะ ใช้ไฟนะคะ เราจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ซึ่งน้ำพุแบบนี้จะมาก จะแรงหรือจะสูงแบบนี้นะคะ หรือจะ น้อยๆ ก็อยู่ที่พลัง โซลาร์เซลล์นะคะ พลังแสงอาทิตย์จากโซลาร์เซลล์นั่นเองนะคะ วันไหนมีแดดมากๆ โอ้โห น้ำก็พุ่งสูงมากเลยนะคะ ถ้าแดดน้อยแล้วเขาก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนั่นเอง นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ทำไมเราไม่ได้เสียเงินเลยสักบาทเดียวนะคะ และยังได้น้ำตกที่สวยงาม น้ำพุที่สวยงามเป็นธรรมชาตินะคะ เพิ่มออกซิเจนให้กับ ปลา สัตว์มีชีวิตที่อยู่ในน้ำที่อาศัยอยู่ในน้ำ และ เพิ่มออกซิเจนให้กับต้นบัวดอกบัว ทำให้ต้นบัวสวยงามกอใหญ่ขยายพันธุ์ได้เร็วนั่นเองนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า